ขอกราบสวัสดีผู้ที่ผ่านทางมาเจอคลิปนี้กันด้วยนะครับ วันนี้ก็ผมพบกับผมอีกแล้ว ที วาย ปั่นจัดนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Toilet Tower Defense นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็ไม่ได้มาเล่นด่านอะไรนะแต่ผมจะมารีวิว ตัวนี้นะครับผม Scientist ที วี Man เพิ่งได้มาเมื่อกี้นี้ ซึ่งไอตัวนี้นะครับก็เหมือนจะเป็นตัวเอกมอนนะครับอะไรส่วนเซตที่ผมจะเอาไปใช้ก็เดี๋ยวผมขอปรับปรับเปลี่ยนเซตแป๊บหนึ่งนะครับไหนก็ไหนๆแล้วผมจะรีวิวสองตัวเลยแล้วกันก็คือ เอ่อ Camera Attack Helicopter กับ Anti ที วี Man นะครับ โอเค ไปเริ่มกันเลยว่าเราจะเล่นกันในด่าน medium แล้วกันนะครับทำการวางเลยแล้วกันนะครับ เอ่อเดี๋ยวผมจะวางตรงตึ๊บเข้าไปนะครับ อ๋อ เสก barrier ออกมานะครับ ซึ่ง ซึ่งมันจะทำการกั้นให้ศัตรูไม่สามารถเดินผ่านไปได้หรือว่าจะชนกำแพงนั่นเองนะครับ ซึ่งโอเค เข้าใจแล้วมันขายไม่ได้ bro วางได้กี่ตัวผมอยากรู้ เอาล่ะนะครับทุกคนผมก็แนะนำนะครับว่า เออคุณอย่ามาวางตรงนี้นะครับน่าผมแนะนำแนะนำเลยนะครับแล้วมันวางได้กี่ตัววะเนี่ย ถ้าวางได้หนึ่งตัว โอเคน่าวางได้สองตัว เยี่ยม โอเคนะครับ โอเคเลย แล้วช่วงนี้ผมจะขออนุญาตฟาร์มตังนิดนึง นี่นะครับนี่ก็คือมันฮิวเลือดเหรออะเลยนะครับป้าเข้าไป โป๊ะไป โอ้โหเอาล่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตฟาร์มตังแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผม time-lapse ไปเลยดีกว่า ซึ่งตอนนี้ผมก็ไม่คิด ผมก็คิดว่ามันไม่น่าจะไหวนะ ผมก็เลยจะวางตัวช่วยก็คือ Camera Attack นะครับ ป้ายปึ๊บ เดี๋ยวมาครับ มันมันไม่ไม่ไม่ อันนี้ โอ้ อันนี้เป็น episode โอ้ อันนี้เป็นการยิงระเบิดนะครับ ซึ่งไอที่ผมชอบก็คือมันเป็นวงกว้าง เอ้ย ตัวนี้ดีอยู่นะ แนะนำให้ทุกคนควรติดกระเป๋าไว้นะครับ ผมว่านะ ซึ่งมันดีปัง อัปเกรดขั้นต่อไปนะครับ เอิมจะไม่ได้แล้ว แต่ว่าอัปเกรดขั้นต่อไปของขั้นที่สามเอ้ย ขึ้นไปขั้นที่สี่เนี่ย จะ damage ห้าร้อยเอิม radius อันนี้เป็นระยะนะครับ เพิ่มห้า cooldown ลบศูนย์จุดห้านะครับ แล้วก็ explode radius อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน ระยะของระเบิด ผมว่าได้ทาย วู้วู้ฟังเดี๋ยวผมขอฟาร์มตังอีกสักแป๊บหนึ่งเพราะผมไปดูในรีวิวมานะครับ เหมือนจะใช้ตังเยอะเลยทีเดียวโอเคนะครับ เอิมอันนี้เดี๋ยวไม่ต้อง timelapse ก็ได้เดี๋ยวมันกินเวลาคลิปนะครับเอาว่าตัดไปเลยดีกว่าครับ แล้วแล้วผมก็คิดว่าอืมตอนนี้เงินผมน่าจะพอในระดับหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ได้เวลาอัปเกรดครับ อัปเกรดขั้นแรกสองร้อยเพิ่มเพิ่มเลือดไปสามพันอัปเกรดต่อไปครับสี่ร้อยเพิ่มไปหกพันอัปเกรดต่อไปครับเพิ่มเลือดไปหมื่นห้าพันนะครับใช้เงินหกร้อยอัปเกรดต่อไปพันห้าร้อยเพิ่มเพิ่มเลือดไปหมื่นห้าพันนะครับเปาะเข้าไป วู้ เลือดห้าหมื่นนะครับตรงนี้นะ วู้ เฮ้ย อันนี้อันนี้คล้ายๆอันนี้อันนี้ทุกคนจะมองว่าคล้ายหรือไม่คล้ายก็ได้นะผมคิดว่ามันค่อนข้างที่จะเหมือนเอ่ม Engineer เลยแล้วผมก็ไม่คิดว่ามันน่าจะดีกว่า Engineer ผมคิดว่ามันน่าจะดีกว่า Engineer อันนี้หรือเปล่านะครับผมคิดว่าอันนี้เป็นตัวที่อันนี้เป็นตัวเอ่ม Robux ที่คุ้มที่สุดนะครับแนะนำนะครับอันนี้แนะนำเลย ซึ่ง อันนี้ต่อไปใช้เงินหกพันนะครับเพิ่มไปอีก แสนห้าอู้ ก็อันนี้ก็จะได้เป็นสองแสนห้าหมื่นอู้แต่เงินหกพันนี่ไม่น่าไม่น่าจะ น้อยๆนะครับโอเคเดี๋ยวขอเอ่มตบมือเลยแล้วกันนะครับเอ้ย ไม่ เออนะครับขอ skip ไปช่วงที่มีเงินพอเลยแล้วกันครับ ตอนนี้เราก็พอแล้วนะครับอัพเก็บอะไรปะเข้าไปครับ max level นะครับ วู้ฮู้ โอ้ทุกคนมันอลังการสุดๆไปเลยผมว่าตัวนี้นะครับน่าจะไหว Nightmare อยู่นะ ว้าวใช่เลยเพื่อนต้องว้าว โอ้นะครับเลือดทั้งหมดสองแสนห้าหมื่น แล้วก็มีตัวเล็กๆคอยยิงอีก นะครับ โคตรโหดเลยเพื่อน skip wave skip wave เลยเพื่อนชนะละไอตัวนี้ขายได้ปะขายไม่ได้อ่ะ คือนั่นมันเป็นตัวที่ดีที่สุดเลยนะถ้าถ้ามันขายได้นะผมว่านะครับ เยนะครับก็ อันนี้ก็ขอโทษด้วยแล้วกันถ้าคุณไม่รู้เอิ่มการโจมตีของมันว่ามันโจมตียังไงก็ดูไปก่อนแล้วกันนะครับ โอเคในช่วงนี้ผมขอ timelapse เลยแล้วกันนะครับ ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะอยู่แบบโอ้ระเบิดมันจะเยอะขนาดนี้นะครับซึ่ง ผมก็ตอนแรกผมก็นึกว่ามันจะไหวแหละแต่ตอนนี้มันไม่น่าจะไหวแล้วผมว่า ตอนนี้ก็ wave สามสิบเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็มาดูการโจมตีกันนะครับมาดูการโจมตีกันนะครับ นะครับ repair โดรนก่อนอย่างแรกครับอย่างอย่างอย่างอื่นก่อนใดนะครับ repair โดรนมาแล้วครับยิง ยิงครับยิงเดี๋ยวนี้ครับ ยิงครับมันยิงไหมเนี่ย โอ้ Oh no ไม่น่าไหวนะครับ ไม่เป็นไรครับ มันรอ generate กี่วินะครับ ยี่สิบ วิ ถือว่าเป็นการ generate ที่เร็วนะครับ แล้วก็ เอิมเอิมเอา เอา เอิมอันใหม่สิครับ เออ เป็นการเอาอันใหม่ที่ผมไม่ชอบที่สุดนะครับ แล้วก็เรียบร้อยชนะแล้วครับ เย้ ไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวตัวเป็นการรีวิวตัวที่มั่วซั่วที่สุดนะครับ แล้วก็ เอิมดูเหมือนผมจะไม่ได้ไม่ได้เงิน เอ๊ะหรือผมได้ ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยว โอคิดว่าน่าจะได้แหละนะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ถ้าผมไปละ bye.